สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิววิธีการเชื่อมต่อ WiFi กับมือถือของกล้อง PIONEER รุ่น P5 นะคะ กล้องหน้าอย่างเดียว อันนี้มี WiFi แอปพลิเคชันนี่สามารถดาวน์โหลดใน คู่มือได้เลยนะคะ พอเราเสียบปลั๊ก เสร็จปุ๊บ เราก็ถ้าเราจะเชื่อมต่อ WiFi ก็ปิดเปิด WiFi มือถือก่อน สแกนหาเครือข่าย ตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะคะ รหัส1ถึง0ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เชื่อมต่อ ก่อนหน้านี้เราก็โหลดแอปพลิเคชันกับไอตัว QR code ที่ใน คู่มือแล้วก็คือเป็นตัวนี้นะคะ แอปพลิเคชันก็คือตัวนี้ เข้าไปเลยค่ะ เพราะเราเชื่อมต่อมือถือแล้ว กดเชื่อมต่อ มันจะกลับมาหน้านี้รอมันเชื่อมต่อแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่แอปอะค่ะ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวภาพมันจะขึ้นมา รอมันเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน เชื่อมต่อแล้วก็ไปที่กล้องค่ะ อันนี้กล้องอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ กล้อง นะคะคราวนี้เราสามารถ กดตัวนี้มันเป็น record อยู่นะคะ เราตั้งค่าเข้าไปที่ตั้งค่าของกล้อง มันเป็นภาษาไทยหมดเลยนะคะ ปรับความสว่างได้นะคะ ระดับเสียงได้ ระดับลำโพงได้ ความละเอียดได้ WiFi Password พวกนี้ format card ในนี้ได้เลยนะคะ คราวนี้ถ้าเราจะต้องการดูไฟล์ที่บันทึก นะคะ ก็คือกดเข้าที่ไฟล์กล้อง เนี่ยก็คือไฟล์ที่มันบันทึกมาแล้ว เราสามารถกด ดูได้เลย หรือ ดาวน์โหลดก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราดาวน์โหลดเราก็กดปุ่มดาวน์โหลดแค่นี้เอง มันก็จะดาวน์โหลดให้เลย อันไหนที่ไม่ต้องการเราก็สามารถลบทิ้งได้นะคะ จากตรงนี้ได้เลย ไม่ต้อง format card ก็ได้ค่ะ นะคะ กลับไปที่ด้านหน้า ตัวนี้ก็ยังพอเราออกมันก็จะ record auto นะคะ จบรีวิวของกล้อง P5 PIONEER ค่ะ อันนี้เป็นกล้อง PIONEER กล้องหน้าอย่างเดียว มี WiFi วัสดุดี งานสวย ขอบคุณค่ะ